แสดงว่ามันไลฟ์ได้แล้วนะทุกคน วันนั้นเราน่าจะพูดถึงเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็โดนไปเลยแต่วันนี้รัก TikTok มากๆ TikTok I love you คนดูเพิ่มแล้วใช่ครับดีใจมาก
เมื่อเช้า ห้องหนึ่งไปเยอะอยู่นะใช่ไหมเห็นใน ไลฟ์สดสวัสดีครับ
ใจหายเลยวันก่อนสงสารลูกใช่เสียใจมาก
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
ไลฟ์ได้แล้ววันนี้มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนละ วันนั้นมันขึ้นมามันไลฟ์ปุ๊บ10 นาทีมันตัดออก10 นาทีมันตัดออก เฮ้ยขอบคุณมากครับ
ยอดกี่คนมาวันนี้
400
ไม่มาไม่คือสัมมนา
ไม่ถึง40ไม่ถึง40
โอ้ถ้าไม่มีห้องเราไปช่วยนี่น้อยมากเลยนะวันนั้น
เธอใช้บอส เธอใช้บอสฉันอยู่คนเดียวเหรอเธอใช้ไม่ใช่ก็ฟอร์มาเรียนไงเดี๋ยวฟอร์ก็จะไปเดี๋ยวก็จะกลับห้องแล้ว เดี๋ยวฟอร์ก็กลับห้องแล้วน้องไลฟ์ขายเสื้อตอนไหนอีกครับพี่ ครับเดี๋ยวไลฟ์อีกประมาณ2 วัน อีกไม่วันที่14ก็ อาจจะพรุ่งนี้ครับ ดูก่อน อาชี ดีนำก่อนคำพระคุณสอน
เป็น
พี่แพรรี่กลับวันไหนคะกลับประมาณวันที่17ครับฟอร์ดกลับด้วย
เป็นเกมค้างกูอยู่40เนาะใช่ไหม เป็นเกมค้างกูอยู่เงินค้างกู40
วันนี้ไม่มีเรียนเหรอครับรอเรียนอยู่ครับเนี่ยตอนนี้รอเรียนอยู่ม.5 บอกสิว่าอาจารย์ครับอยากเรียนแล้ว ผมจะได้ไปทำธุระต่อ
อาจารย์อยู่ในไลฟ์สดมั้ง
ไม่
อาจารย์ครับรีบมาครับผมอยากเรียนแล้วครับอยู่ไหนครับผม
คือ อาจารย์แหม่มไหนนี่ไง
ไหน
เอาแล้วอะ วันนี้เราจะไม่พูดทะลึ่งเราจะพูดซอฟๆทำยังไงก็ได้ให้ไม่โดน
ใช่ไหมกัน
จริงเอ้ย
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บแกใส่ใหญ่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่แดงนะครับ โอ้ได้รางวัลเยอะมากเลย
แต่ ไม่ได้ดอกไม้วาเลนไทน์ยังพี่แพรรี่ก็ได้แล้วนะ
อะไร
แกได้ช่อดอกไม้แล้วเดี๋ยวพอได้ยัง
ช่อ
เอ้ยไม่ติดตามเลยว่ะ
มันมีสองช่อดิ
เออเห็นไหมเฟิร์มยังรู้เลย
เออ
จะไปซื้อที่ไหนดอกไม้
ทำไม
ซื้อไหนวะ
เออ
ไม่ต้องเอาแบบเยอะเอาดอกเดียวแบบชิวๆเลย
ได้เดี๋ยวพาไป
เออพาไปซื้อหน่อยนะ
คิดไว้นะว่าจะซื้อดอกไม้ให้พี่แพรรี่แต่ว่า ไม่ได้ใส่ดอกไม้อ่ะ
ใส่ถุงยาง คุณทุกคนดูฟอร์ดมันทะลึ่งขนาดไหนอ่ะ
หยอกเล่นสวัสดีครับ ขอบคุณพี่แดงนะครับขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยพี่แดงให้แบบเป็นเงินใส่ดอกไม้มาแล้วก็
พี่แดงคนที่ให้เหรอ
พี่แดง
มาดูด้วยเหรอ
ให้พี่แพรรี่ด้วยให้เขาด้วย
เหรอยังเห็นแต่แกให้พี่แพรรี่ไง
ก็ไม่ใส่ใจไงดูไม่จบ
เอาดูแค่แป๊บเดียว
เนี่ย
ขอโทษได้ไหม
เนาะ ฟอร์ดโมโหบาโยเลยบัต
บ้าน พูดกับเมงแล้วเกมเด็กเกมงงอีกเลย เรียวเรียวจากเรา
วันที่17เธอจะมาช่วยขายปลา วันที่17เธอจะมาช่วยฉันขายปลาขายทุเรียนทอดเหรอไม่ครับก็อยู่ที่กรุงเทพ วันที่17ฟอร์ดไปกรุงเทพกับพี่แพรรี่แล้วฟอร์ดก็กลับมาวันที่19ครับไม่ได้ไปจันทร์เลยเดี๋ยวไปจันทร์เดี๋ยวรอ ปิดเทอม
สอบเสร็จ ไม่เช็ดบ้างนะ
ถ้าเอง ใบเทาหลายๆอยากได้ใบเทาจังเลยอ่ะ ครบรอบ1 ปีพรุ่งนี้ปะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครบรอบ1 ปีวันที่14
ใช่วันที่14
วันพุธครับ14วันพุธ
วันพุธครับ เดี๋ยวพอต้องไปเตรียมจัดเสื้อที่เขาสั่งแล้วก็ส่งให้เขาก่อน100 ออเดอร์
ยังไม่ได้ส่งสักตัวเลยเหรอ
สวัสดีครับคุณปริญญาใช่ไหม เนี่ย PB อ่ะใช่ไหมน่าใช่ เดี๋ยว เอ้า สวัสดีครับคุณปริญญาบุญทาทอง
อ๋อเชิญเข้าร่วมบอก
กดผิด
อาจารย์มายัง
ไปทำไรสิวขึ้นไม่ได้ไปทำอะไรมาไปฉีดไอ้นั่นมาไปอู้น่ะเดี๋ยวโดนอีก วันที่
ชัด
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันไม่ได้
ไม่เปิดกล้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เปิดกล้องไง
ไหนฟิว ขอไปคลินิกมาครับ
กดไม่ได้
แป๊บ
แต่ว่ารอยมันยังไม่หาย
แป๊บเด้แป๊บเด้ เขายังรำคาญเราเลย
ตีออกเลยครับรำคาญรำคาญครับ
ตัดออกได้เหรอ มันตัดออกได้เหรอวะ ขยาย เสื้อได้แล้วเอ้า ทำไงวะเนี่ย โหล อ่ะ
เออออกแล้ว
มันออกไปแล้ว ฉีดหน้ามาเหรอใช่ ใช่ครับ มันก็เลยแบบยังเป็นรอยแดงๆอยู่ เพื่อนยังรู้เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่อายเพราะเราไปทำมาจริงๆ เท่ไหม เท่ไหม
มูเลตมันน่ะ
วันแรกตลกกว่านี้อีกอันนี้มันยาวเฉย มันเหมือนไม่คืนไงวันแรกมันคืน
ประธานโทษครับโทรศัพท์มันเก่าเลยรวนคุณปริญญาเขาบอกมา ฟอร์ดได้นอนไหม นอนอยู่ครับแต่ว่าแสงเหมือนแสงมันแบบไม่พอ นะตรงนี้แสงมันมืดเนาะจริงๆฟอร์ดนอนอยู่ ไม่ได้นอนหรอกพี่แพรรี่แกล้งทั้งคืนเลย เขาเรียกว่า อะไรนะ ฟอร์ดลืมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ปวดท้อง
ชาแนลกับอะไรวะ กับอะไรวะ เดี๋ยวฟอร์ดมาบอกนะเดี๋ยวฟอร์ดลืม ใครแกล้งเอาดีๆ อะไรอ่ะสนามสนอมอะไร สมน้ำ น้องฟอร์ดเรียนจบภัทรบพิตรเหรอคะ
ประโคนชัยคร
จบัมาคนชัยครับผม
บ
พี่แพรรี่แกล้งหรือลวนลาม พี่แพรรี่ลวนลาม ซีลีนไม่ใช่ครับชาแนล เขาเรียกว่า เนี่ยชาแนลจิบ
ว่าห้องสองยังเก็บของไม่เสร็จเลยเหรอ
จิบ จิบจิบ สวัสดีคุณกิติพลผิวจันทร์นะครับมันแจ้งเตือนไหม
ฮะ
มันขึ้นเลยปัดมาก็ขึ้นเลย
เนาะ
ฮะ
สบายจ้าขอบคุณครับ
เพิ่ม ห้องสองยังเก็บของไม่เสร็จเหรอ
ไม่รู้เลยวะยังไม่เห็นมา
แต่ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไหม มันบอก สวัสดีครับอาจารย์ ดูแกน่ารักจังวะ ทำไมถึงพูดเขมรได้อ่ะ เพราะว่าเกิดมาเป็นลูกคนไทยนี่แหละครับแต่ว่า เคยแบบ ไปอยู่แถวเขมรอะไรอย่างนี้
อืม
แบบมีเพื่อนพูดเขมรเยอะฟอเลยพูดได้ พี่เป็นคนจังหวัดไหนคะจริงๆเป็นคน จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ <laughs> พี่อยู่สุรินทร์ ขาพูดเขมรได้ สวัสดีครับมันนิสเรนโนสรอสเรนโดยว่า